สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ ทำสีผมในงบหนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปลองติดตามดูค่ะ ว่าจะพังหรือจะปังนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นสีอะไรนะคะ ไปรอชมค่ะ แล้วก็ ป๊อปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องป๊อปด้วยค่ะ ลืมนะคะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการเตรียมอุปกรณ์นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการบีบสีนะคะ ทั้งสองสีนะคะ มาผสมกันแล้วก็รวมกันค่ะ แล้วก็คนๆๆนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ตามรูปตามคลิปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการลงสีผมค่ะ ลงสีผมนะคะ ก็คือลงจากข้างในนะคะ ไล่ไล่ไล่นะคะ มาจาก จน เสร็จนะคะ ทั้งหัวนะคะ เรานะคะ ในโอกาสนี้ก็คือได้ ได้ช่างนะคะ มาหนึ่งคนนั่นก็คือเพื่อนเราเองค่ะ เพื่อนเรานะคะก็ทำทำ ไปนะคะ ดูจากสีหน้านะคะ ก็คือชำนาญมากค่ะคนนี้ ก็ทำไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปจนให้เสร็จทั้งหัวนะคะ ทำให้ทั่วทั้งหัวค่ะ แล้วก็ทำไปนะคะ นี่ก็คือเป็นการแบ่งผมก่อนค่ะ แบ่งผม ทำทีละน้อย ทำทีละเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนนะคะค่ะ อันนี้ก็คือ ทำให้ดูนะคะว่า ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่ ก็คือ รันวิดีโอนะคะให้เร็วขึ้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทั่วทั้งหัวแล้วนะคะ ตอนนี้ มารอลุ้นกันค่ะ ว่าจะออกกันเป็นสีอะไรนะคะ ก็คือทำไปตื่นเต้นไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกเป็นสีอะไรนะคะ แต่ไอ้ที่ผสมกันก็คือ ผสมสีแดง แล้วก็สี สีหม่อน น้ำตาลหม่อน แล้ว ไม่รู้จะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ รอชมค่ะ นี่ค่ะ เต็มหัวแล้วค่ะนี่ ก็คือ รอนะคะ รอประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ รอให้แบบ สีมันเข้ากัน ให้มันสีมันติดทั่วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการไดผมค่ะทุกคน เป็นไงคะ ออกเป็นสีแล้ว บ้างไหมคะ เห็นค่ะออกเป็นสี แดงๆนะคะ เป็นไงคะ ปังหรือปัง ปังหรือพังนะคะ มาดูค่ะ ก็ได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 ไปจนให้ผมแห้งนะคะ บางทีช่างก็ทำแรงเกินนะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะทุกคน ค่ะ วันนี้นะคะป๊อปก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ